มารีวิว 4 อันดับสินค้าที่เพิ่มเข้ามาในเซเว่นในปี 2021 ที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ เป็นรสนมข้นสูตรใหม่นะครับเกิดจากความร่วมมือระหว่างบริษัทพิซซ่าฮัทกับบริษัทเลนะครับว่ามันเป็นซอสที่เขาออกแบบมาให้ทานเข้ากันอยู่แล้วนะครับ
Okay.
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง I am Zag ครับผม วันนี้นะครับผมจะมารีวิว 4 อันดับสินค้าที่เพิ่มเข้ามาในเซเว่นในปี 2021 ที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง แต่ก่อนจะดูคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่อง I am Zag แล้วอย่าลืมกดติดตาม YouTube Facebook IG ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว intro มา มาเริ่มกันที่อันดับที่1นะครับ อันนี้เป็น Kit Kat Go นะครับ เป็นรสใหม่ของ
Okay.
Kit Kat โดยที่ทางบริษัท Kit Kat ได้บอกว่าเป็นรสนมข้นสูตรใหม่นะครับ บอกเลยว่า Kit Kat เนี่ยคิดค้นสูตรออกมาทุกปี มาดูกันว่าเป็นยังไงครับ มาผมจะทำการแกะ นี่ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตานะครับ นี่เป็นนมข้นนะครับ Kit Kat Go มันรสนมข้น ผสมช็อกโกแลตนะครับ ไม่ใช่นมข้นอย่างเดียว
Okay.
อร่อยมากครับ งั้นเราไปดูอันดับที่2กันเลยครับ ต่อมานะครับ อันดับที่2นะครับ จะเป็นเลรสพิซซ่านะครับ โดยนะครับเลนี้จะเกิดจากความร่วมมือระหว่างบริษัทพิซซ่าฮัทกับบริษัทเลนะครับ ได้ออกมาเป็นเลรสพิซซ่านะครับ โดยเลรสนี้ก็จะเป็นเลรสชีสพิซซ่านะครับ มาดูกันว่าเป็นยังไงกันมา นี่นะครับ รูปร่าง กลิ่นชีสเต็มๆเลยครับเนี่ยครับ อย่างที่บอกคือมันเป็นเลรสชีสพิซซ่านะครับ เป็นรสพิซซ่าครับ ใช่เลยมันเป็นรสชีสพิซซ่า เหมือนในรูปเลยครับรสเวลาเรากินพิซซ่าฮัทอะไรอย่างเงี้ยแนวใช่เลยครับ แต่กลิ่นชีสมากครับกำลังโอเคครับ
Okay.
ก็ไปดูอันดับที่3กันเลยครับ อันดับที่3นะครับอันดับที่3นี่บอกเลยว่าแปลกมากก็คือไก่ทอดนะครับเป็นความร่วมมือระหว่าง Easy Go นะครับแล้วก็ J Dragon นะครับจะเป็นยังไงไปดูกันครับมา อันนี้แกะสดๆเลยครับ อันนี้เวฟนะครับเวฟมาจากเซเว่นนะครับนี่คือ
Okay.
นี่รูปร่างหน้าตานะครับ รูปร่างหน้าตานะครับเหมือน KFC นะครับเดี๋ยวเรามาลองกินคู่กับซอสพริกจากเซเว่นนะครับ
Okay.
ครับผมนะครับเรามาชิมอันดับที่3ของเรากันนะครับไก่ทอดจากเซเว่น
Okay.
นะครับนั้นราคาไม่แพงนะครับเพียงแค่35 บาทนะครับเดี๋ยวเรามาชิมกัน นี่จะเห็นจะสังเกตว่าไก่ค่อนข้างที่จะกรอบ นะครับมา เรามาลองชิมกันนะครับ นี่นะครับ ไก่ค่อนข้างอร่อยนะครับหนังค่อนข้างกรอบนะครับแล้วก็เนื้อเนี่ย ค่อนข้างที่จะนุ่มนะครับนะเดี๋ยวผมจะลองทานคู่กับซอสดู
Okay.
นี่นะครับอันนี้ทานคู่กับซอสนะครับ พอได้ทานคู่กับซอสนะครับค่อนข้างเข้ากันนะครับเพราะว่ามันเหมือนว่ามันเป็นซอสที่เขาออกแบบมาให้ทานเข้ากันอยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่ชอบกินไก่เนี่ยก็ สามารถที่จะลองได้นะครับเพียงแค่35 บาทจากเซเว่นนะครับเดี๋ยวเราไปดูอันดับสุดท้ายอันดับที่4กันเลยครับ มาถึงอันดับสุดท้ายนะครับอันดับที่4ของเราก็คือฮอนรสกระทิงแดงนะครับเป็นการร่วมมือระหว่างบริษัทอีกแล้วเหมือนกับเลเลยนะครับอันนี้เป็นการร่วมมือระหว่างบริษัทของฮอนนะครับแล้วก็กระทิงแดงนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันไม่รู้ว่าลูกอมรสกระทิงแดงจะเข้ากันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะลองแกะดู โอเคนะครับแบบกล่องนะครับอันนี้25 บาทนะครับไม่แพงมาก นะครับเป็นแบบกล่องนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่เรามาดูกันเลยครับนี่นะครับ เม็ดนะครับจะเป็นสีเหลืองนะครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลย
Okay.
บอกเลยว่ารสเหมือนกระทิงแดงครับสมแล้วที่เป็นฮอนกระทิงแดงถ้าใครเคยกินกระทิงแดงนะครับจะพอมากินลูกอมนี้จะบอกเลยว่ารสเหมือนกระทิงแดงมากครับ อร่อยครับอร่อย ก็สำหรับใครที่ ชอบกินน้ำกระทิงแดงอยู่แล้วนะครับก็ สามารถลองมาชิมลูกอมจากเซเว่นได้นะครับราคาไม่แพงเพียง25 บาทนะครับก็ เป็นผลิตภัณฑ์ของฮอนนะครับที่ร่วมมือกันนะครับก็ค่อนข้างคุ้มนะครับอันนี้ก็บอกเลยว่าค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะครับก็ไม่คิดว่ากระทิงแดงจะ มาทำเป็นผลิตภัณฑ์ลูกอมนะครับ ไปแล้วนะครับกับคลิปรีวิวนะครับ4 อันดับของในเซเว่นที่มาในปี 2021 นะครับสำหรับหลายคนนะครับบางคนอาจจะรู้บ้างบางคนอาจจะไม่รู้นะครับถ้าใครรู้แล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าทุกคนคิดว่ายังมีสินค้าจากเซเว่นในปี 2021 ที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่อง I am Zag แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตาม YouTube Facebook IG ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม